สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่างผู้สายจวดอีกแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็พอดีมีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมมายามน้องชายครับผม มาเยี่ยมโต้งขาล็อคครับผมมากับน้าสายันเมื่อคืนนี้ก็พอดี ผมก็ ไปนอนบ้านน้าสายันมาคืนนึงแล้วกับนอนทงหน้าคืนนึงแล้ว แต่ว่าบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะครับเนาะอยู่ทงหน้าก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่า ยากเห็นเขาเจ้ายากเวียกอยู่เนาะครับเนาะอ้ายอ้ายแล้วก็ยากเวียกอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปกัน ก็เลยเดี๋ยวมื้อนี้มาเยี่ยมมาเยี่ยมน้องชาย เบิ่งว่าการเป็นอยู่ของโต้งขาล็อคเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลย เดี๋ยวนัดเพิ่นแล้ว บ่รู้ว่า บอกให้มาถ่าอยู่หน้าวัดอยู่ไสน้อบาดที่นี่ เข้าไปเลยเนาะน้าเนาะ
อืม เข้าไปเลยแหล้ว
นี่แหละครับผมสำนักสงฆ์ ช่างโต้งมาหาช่างโต้งช่างโต้งมาปั้นพระแล้ว
ย้ายวัดนะ
จอดอยู่นี่ก่อนบ่เข้าไปเลยบ่
เข้าไปตั่ว ไปโลดแหล้วเนาะ เด้รถเขาเจ้าจอดอยู่นี่
หือ
นี่รถถามเขาเจ้า
เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนครับผม เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน มัดไอ้สั่งปัด
แม่นบ่ล่ะภู
แมนแมนแมน เจอแล้วครับผมพุ่น ทางหน้า ไปจอดรถก่อน โอ้วัดป่าอีหลีตัวนี้
ย้ายใหม่เนาะ แต่ โอเล่มาก็
คนละวัดกับ
บ่คนละวัด
คนละวัดกับไอ้พี่โอเล่มาครับผมนี่
ตอนนี้โต้ง ย้ายมาวัดดะ ใหม่อีกแล้วครับ
ใหญ่มาแล้วเนี่ย
เพราะว่า ย้ายใหม่ตลอด
ใช่ล่ะ ตรงอยู่ไสครับผม โต้งอยู่ข้างในโต้ง เข้าไปนี่บอกครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว วัดนี่หนาดูเนาะ โอ้พักที่นี่บอก โต โอ้หาตัวยากกว่า หาตัวยากเนี่ย ตามตัวยากอีกตัวนี่
ย้ายหน้าย้ายหลังอยู่เนาะ
โอ้ตำนานโตขาล็อกครับผมนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอกันแล้ว
ไอ้ผู้สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับโอ้เจอกันแล้วนี่
ไอ้ยันสวัสดี
เออหวัดดีหวัดดีน้อง
ครับ เจอกันแล้วเจอกันแล้วโอ้ตำนาน อ้วนขึ้นตัวนี่น้อง
ว่าอยู่โต้ง
ว่าอ้วนขึ้นป่ะนี่
มันซื้อโทรศัพท์มัน บ่ได้เอาเบอร์มันไว้แล้ว
โอ้ยกินหัวได้
คิดฮอดตัวเนาะกูเข้ามาเนาะ
เบิ่งแน่เด้อเบิ่งแน่เด้อ
ระวังเนี่ย เมื่อคืนนี่ผมโซโล่ไปแล้วนึง
มามา บ่ได้ซื้อหยังมาฝากเลย
โอ้ยบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเฮ็ดหน้าก็ดีใจแล้ว เอากาแฟบ่
กู บ่ได้แวะอิหยังกู
ไอ้ผู้เอากาแฟบ่ครับ
แวะ ยาสูบยาหยังก็บ่ได้แวะเนาะ
ได้ได้ได้เนาะ
ว่าสิแวะค่าเข้าวัดนั่นวัดนี่อยู่เนาะ บัดนี้โอเล่โทรหาโอเล่ กลับไปออกไปนอกอีกไม่จอดอยู่นี่โดนแล้ว
บ่
กลับออกไปบัดนี้โทรหาโอเล่ว่าบ่แม่น
จออยู่ข้างหน้าเลยเนาะจออยู่ข้างหน้านั่นโทรบ่ติดอะไรก็กลับออกไป
โอเล่ว่าบ่แม่นวัดตัวนั้นพู้น
เกาพอกลับออกไปปุ๊บเกาไปไปที่โทรหาโอเล่โอเล่ว่ามันไม่ใช่นะพี่ว่าซั่นกลับมาไปไปไงเลยบัดนี้
บ่แม่น
ไปวัดเกาจับ จี พี เอส ไปอีกหกกิโลว่าซั่นอ้าวโต้งเฮ็ดกูแล้วว่ะ
อัน วัดนั้นแล้วแล้วอ้ายปั้นแล้วแล้วมาปั้น
โอ้ปั้นแล้วเลยบ่อันนี้มาอันนี้มาต่อต่องานบ่
ครับครับ
โอ้ต่องานต่องาน
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปเอาน้ำร้อน
อ่าโอเคโอเคครับผมเจอกันแล้วนี่โอ้วัดนี่หนาอยู่เนาะโต้งเนาะ
น่าอยู่
โต้งก็อ้วนขึ้นนะครับนี่อ้วนขึ้น น่าอยู่หมองพักหมองนอน
โล่งดีเนาะ
อืมโล่งดีโล่งดี นี่เสือกะจอนนี่มิวสิก
แม่งก็เป็นป่ายางจังเนาะ
โอ้น่าอยู่ครับผม
น่าอยู่น่าอยู่
บรรยากาศ เป็นยังไงนะสายัน พ่อน้องชายแล้วเป็นจังใด
อยู่ดีครับน่าอยู่อยู่ตรงอยู่เลยจุดได้ดีเนี่ย
อืม
เป็นตาบรรยากาศอยู่ มันสงบดีเนาะติดป่ายาง
ผู้ใดนักอกนักใจอยากมาบวชนี่ก็ เอฟ ซี ผู้ใดอยากมาก็ มาเลยครับเด้อถามทางผมได้เดี๋ยวผมจะ ส่งพิกัดไปให้ เป็นนาอยู่ครับผมนี่วัดนี่นาอยู่
อาอยู่ ข้างนอกเป็นสวนยางเนาะ
สวนยางล้อมรอบแล้วก็นี่ ศาลา
ไป เที่ยวก่อน บรรยากาศดีคู่ บรรยากาศดีแค่ครับสงบดีแน่
ตรงเพิ่นไปส่งกาแฟอยู่ครับผม เอาละครับเดี๋ยวจังทายใหม่เนาะครับเนาะพอดีเพิ่นไปส่งกาแฟเดี๋ยวตอนคุยกันเดี๋ยวสิทายเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ